มาดูผักหวานที่ ฟื้นฟูมานะครับ ที่ต้นแคระแกร็นเนื่องจากพี่เลี้ยงไม่มี ร่มเงาจากพี่เลี้ยงนะครับ มันก็จะเหลืองแห้งแข็งนะครับ จากคราวที่แล้วให้เห็นว่าใช้วิธีการตัดแต่งนะครับ แล้วก็รูดใบออก เพื่อให้ ใบมัน แทงยอดออกใหม่นะครับ เนี่ยสังเกตว่าพอเราเริ่มใส่ปุ๋ยใส่น้ำพอฤดูฝนมามันก็เริ่มแทงยอดอ่อนๆแล้ว แล้วมันก็จะผัดใบ ใหม่นะครับ แต่ถ้าเรา ปลูกแบบมีพี่เลี้ยงที่ให้ร่มเงาในช่วงแรกมันจะไม่เป็นใบลักษณะนี้นะครับ ใบมันจะ หนานุ่มและใหญ่ แต่นี่ใบมันจะเหลืองแห้งแข็ง แต่นี้นี่เราจะเป็นต้องฟื้นฟูเพราะว่าพี่เลี้ยงให้ร่มเงาไม่ทันอันนี้พอตัดแล้วมันก็จะตัด1ออก2ออก3นะครับ ยอดจำนวนยอด มันก็จะมากขึ้นเราก็ถือเป็นการแต่งทรงไปในตัวนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะมีแต่ยอดสูงและยอดน้อย พอยอดน้อยเราก็เก็บไปน้อย เนี่ยครับเดี๋ยวจะเห็นใบแห้งแข็งๆเหลืองๆนั่นคือ เกิดจาก ไม่มีพี่เลี้ยงให้ร่มเงานะครับเนี่ยก็เริ่มแตกทยอยแตกแล้วครับ แล้วบางทีแตกยอดใหม่ในฤดูฝนมันก็จะมีแมลงมากินก็ ปล่อยมันไปครับเราไม่ต้องไปทำอะไร ก็แบ่งกันกิน อันนี้ก็ทยอยแตกยอดอ่อนเล็กๆนะครับ ยอดมันก็จะหนาขึ้น พอหนาขึ้นใน อนาคตเราก็พอเราตัดยอดเราก็จะได้ยอดที่มากขึ้นนะครับ มากกว่าความสูงเราจะไม่เว้น ไม่จะให้ไม่เน้นให้มันสูงนะครับ เราจะเน้นที่ จำนวนปริมาณยอดที่เยอะ มันก็จะ ถึงใบที่แทงมา มันดูสดนะครับ แต่มันก็ยังดูเหลืองอยู่ดี เพราะว่ามันไม่มีไม้ พี่เลี้ยงให้ร่มเงาครับอย่างเงี้ยมันยังพอมีร่มเงาอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็แต่เกิดจากกิ่งกระโดงที่สูงขึ้นมา มันก็จะใบหนาอันนี้เกิดจากการตัดแต่งแล้ว มันไม่ออกหลายยอดออกยอดเดียวแล้วยาวนะอันนี้เราก็ไม่ต้องการนะครับ ถึงมันจะงามแต่เราก็จะตัดอีกรอบเพื่อให้มันแตก ยอดข้างๆเยอะแน่เหมือนกันครับ พอหักหรือตัดแล้วมันดันออกยอดเดียว ซึ่งก็ไม่คุ้มนะครับ แต่ว่ามันก็จะทยอยตอกแต่แตกยอดย่อยๆออกมาครับ อย่างนี้เหมือนกัน อันนี้คือเดิมมันอยู่ในร่มเงามากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทยอยตัดแต่งแล้วเอาร่มไม้พี่เลี้ยงที่มันร่มทึบเกินไปมันก็ พอเราตัดแต่งปุ๊บมันก็จะเกิดยอดใช่ไหมครับ3ยอด ตัด1ออก3ตัด1ออก4นี่ครับ ให้เป็นลักษณะนี้ อันนี้มันตัด มันมีแตกยอดตามภาวะปกตินี่ครับ ถ้าตัดเสร็จมันก็จะ สวยงามแบบนี้ครับ อันนี้คือใบมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้ามีร่มพอให้มัน อิงอาศัยครับ มันก็จะใบงามเขียวหนา แล้วก็ยอดเยอะอย่างเงี้ยนะครับ